ภาพอดีตเรือนรักก้อยอรัชพรหลังย้ายออกคฤหาสน์หรู หลังจากมีข่าวเลิกราระหว่างนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร ยอมรับได้เลิกรากันแล้วด้วยเหตุผลลองใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา จริงๆแต่แรกแล้วทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ มีจุดยืนในความคิดของตัวเอง ปรับกันแล้วเจอจุดที่ปรับกันไม่ได้จริงๆ มาจากนิสัยที่เข้ากันไม่ได้ จึงไปต่อกันไม่ได้ ไม่ได้มือมือที่สามแต่อย่างใดค่ะ โดยขณะแถลงยุติความสัมพันธ์ในตอนหนึ่ง นิกกี้ได้พูดถึงสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีก้อยอยู่ในชีวิตตลอดแม้เลิกกันแล้ว สองสิ่งคือ ไนล่า น้องหมาพยานรักของทั้งคู่ ซึ่งล่าสุดได้เปิดบ้านสุดหรูให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแบบเต็มๆสำหรับนิกกี้ณฉัตรผ่านทางช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตร ซึ่งหลังนี้มีมูลค่าทั้งหมดเกือบ สี่สิบ ล้านกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นโทนสีน้ำตาลดู clean clean มูจิหน่อยๆ และบ้านทั้งหลังก้อยเป็นคนเลือกหมดเลย นิกกี้เลือกวอลเปเปอร์อย่างเดียว ซึ่งในตอนแรกก้อยเลือกจะเป็นสีขาว แต่นิกกี้ขอเปลี่ยนเป็นสีดำ และได้ไปดูรูปครอบครัวที่มีนิกกี้ ก้อย และน้องไนล่า ซึ่งก้อยบอกว่ารูปที่เอาครอบครัวมาตั้งไว้ตรงทางเดินออกนอกบ้าน ก็เพราะว่าเวลาออกไปทำอะไรนอกบ้านจะได้นึกถึงครอบครัวนั่นเองค่ะ